วันนี้บ่าวต๊อบจะมาทำห่อหมกทะเลผัดแบบร้านอาหารกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย บ่าวต๊อบจะทำหน้ากะทิไว้ก่อนนะครับ โดยเทกะทิลงไปตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วเราก็คนให้แป้งของเราละลาย โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟนะครับ พอแป้งละลายแล้วเราก็เปิดไฟ แล้วคนไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิของเราจะมีความเหนียวหนืด พอกะทิของเราเริ่มมีความเหนียวหนืดแล้ว เราจะไปทำน้ำห่อหมกของเราไว้รอเลยครับ ตอกไข่ลงไปเลย ตามด้วยผงกะหรี่ ซอสภูเขา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายขาว พริกแกงเผ็ด น้ำมันพริกเผา แล้วก็กะทิอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วเราก็ตีให้เนียนเลยนะครับ บ่าวต๊อบจะตั้งกระทะโดยเปิดไฟกลางแล้วเติมน้ำมันลงไปครับ แล้วก็ราดน้ำมันให้ทั่วกระทะ แล้วเราก็นำกระเทียมสับกับพริกสับของเราลงมาเลยครับ แล้วก็ผัดให้หอม ตามด้วยพริกสดผ่าครึ่ง กระชายซอย ใบมะกรูด แล้วเราก็นำกุ้งกับปลาหมึกของเราลงมาเลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดจนกว่ากุ้งกับปลาหมึกของเราจะมีความตึง แล้วบ่าวต๊อบจะเทน้ำห่อหมกลงไปเลยครับ โดยที่บ่าวต๊อบจะเปิดไฟกลางนะครับ ค่อนข้างเบา แล้วก็คนไปเรื่อยๆ แต่เราจะไม่คนให้น้ำห่อหมกของเราสุกไปเลยนะครับ เราจะคนให้เขาสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พอน้ำห่อหมกของเราเริ่มสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็นำใบโหระพาของเราลงมาเลยครับ แล้วก็ผัดให้ใบโหระพาของเราสลด แล้วก็ปิดไฟ เราจะนำห่อหมกของเราไปใส่ในฟอยล์เลยครับ แล้วก็พับฟอยล์ให้เข้ากันทั้งสี่มุมครับ แต่ถ้าใครไม่มีฟอยล์นะครับ เราสามารถใส่ในลูกมะพร้าวอ่อนก็ได้ครับ หรือว่าเราจะผัดให้สุกไปเลยก็ได้นะครับ จะเป็นห่อหมกแบบผัดครับ ผัดแล้วก็สามารถเทใส่จานแล้วรับประทานได้เลยครับ ถ้าเราผัดให้สุกครับ แต่สูตรนี้บ่าวต๊อบจะใส่ห่อหมกแล้วก็นำไปนึ่งครับ นึ่งประมาณอีกประมาณห้านาทีครับ พอครบห้านาทีแล้วเราก็นำไปใส่จานครับ แล้วจัดจานให้สวยงามครับ แล้วเราก็นำมีดครับ นำปลายมีดมากรีดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็พับฟอยล์ของเราขึ้น แล้วก็นำหน้ากะทิที่เราเตรียมไว้ครับ มาราดบนห่อหมกของเราเลยครับ อือหือ น่าทานมากๆเลยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยครับ แต่ถ้าไม่มีพริกชี้ฟ้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นพริกสดได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ห่อหมกทะเลผัดสูตรบ่าวต๊อบ